เปิดอาณาจักร ตั๊กกรกนก ครองพันล้านเลี้ยงดู ยี่สิบ ชีวิต เกิดจากกองขยะครองพันล้านเลี้ยงดู ยี่สิบ ชีวิต เปิดอาณาจักร ตั๊กกรกนก จากเด็กเก็บขยะพลิกเป็นเศรษฐินีแจกรถคันสอง ล้าน ต้องบอกว่าตอนนี้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนสำหรับแม่ค้าออนไลน์ ชื่อดังสำหรับ ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร ที่มีคนติดตามหลักแสนเลยทีเดียว เธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมาก สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองมหาศาล แต่ใครจะรู้คะว่าแต่ก่อนชีวิตของเธอนั้น ไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ ซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ตั๊กกรกนก เคยออกมาเปิดใจว่า เธอเป็นเด็กบ้านนอกที่เติบโตจากครอบครัวที่พ่อแม่เปิดร้านรับซื้อของเก่า และขยะทำให้ตอนเด็กคลุกคลีกับกองขยะเต็มบ้าน แต่สุดท้ายกิจการต้องปิดตัวลง พื้นเพดั้งเดิมรากเหง้าถิ่น กำเนิดเป็นคนอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหน้าตาธรรมดา หนูเป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพมาตามหาฝันตอนแรก เรียนมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแม่ก็พยายามส่ง แต่เรียนไม่ได้ออกมาก่อนหลังจากที่คุณพ่อจากไปกิจการที่บ้านไปต่อไม่ได้ตอนนั้นที่บ้านทำรับซื้อของเก่า เป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าเดียวในเกาะสมุย พอพ่อจากไปตอนที่เราอายุ สิบสอง ทางบ้านก็เริ่มมีค่านั้นค่านี้จนเราอายุ สิบเก้า เลยเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ คือแม่ส่งเรียนที่ดีมากแต่หนูบอกกับตัวเองว่า เราพอแล้ว ไม่เอาแล้ว เราจะไม่เรียนที่ไฮโซอีกแล้ว ฉันจะมาเรียนรามคำแหง ใช้เวลาในการเรียนจบ สอง ปีครึ่งศึกษาคณะมนุษยศาสตร์เอกสื่อสารมวลชนจากนั้นเว้นอีกหนึ่งปีมาเรียนจบโท เราเป็นคนที่ทำอะไรทุกอย่างจริงจังอยู่แล้ว เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายอะไรแล้ว ต้องทำให้ได้สร้างความสำเร็จ เคยคิดว่าถ้าพ่ออยู่คงจะไม่ต้องมาทำอะไรขนาดนี้ จะมีคนสนับสนุนเราส่งเราเรียนโดยไม่ต้องทำงานเหนื่อยแต่อย่างว่า มันคือจุดเริ่มต้นของการสู้ชีวิตจริงๆ ที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงแม่ยายหลานอีกสองคนเลี้ยงลูกน้องร้านเพชรร้านทอง บริษัทอีก ยี่สิบ กว่าชีวิตที่เขาเข้ามาพึ่งพาเรามีกิน มีใช้ทุกวันนี้อยู่เพื่อคนอื่น ทำเพื่อทุกคนถึงจุดอิ่มตัวแล้วจริงๆ ในตอนนั้นเรายังเด็กมากแต่ก็ผ่านมาได้ทุกอย่างย้อนไปคิดแล้ว น้ำตาจะไหลจริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนอยากได้อยากมีหาเอาเองจำไว้